วันนี้มาอยู่กับ part ที่2ในที่เรามีโปรเจกต์เล่น CC เล่น CC กีตาร์ขึ้นแรงแดง นี่มาอยู่ ตอนนี้ part ที่2เราอยู่ rank Gold แล้ว ดูซิอีกกี่ EP เราขึ้นแรงแดง นี้เรามาอยู่กับ part ที่2มา เกมแรก เอ้า CC ปรับใหม่ ในการกลับมาอีกหลายเดือน ไปละ นี่ part ที่2อุ้ยอยู่ไหนวะ หัวแตก โอ้โห
Triple kill.
หัวแตก เอาไปซ้ำเขา
Head there.
ขึ้นได้ไหม อือ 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 อือว่าซานไปแตกหนึ่ง เพื่อนก็ไปไหนวะ ตาแรกของวัน ตาแรกของวันต้องอย่างนี้แหละ มาสิ
I need gun.
เอาอะไรดีอะครับ3เลยแล้วกัน แม็กละ ไอวอลไปตานี้ ไม่ ไป ไปไป ไปแตก ยิงกลางอากาศ โอ้โห ท่านี้ท่านได้แต่ใดมา ไป วิ่งที่3ไปละ
Resources here. Resources here.
ไป มีปืนยิงไกลปะไม่มี ฮั่นแน่ เจอละ ไป ตกกระจายหมดเลย เฮ้ย โอ้ยไป ตา จบละ ไป เจอกันตาที่สอง ไป หมดเกาะสวรรค์ เจอห้องไว อ้าว เน็ต คือ ไปไปไป ไม่มีปืนกลได้ไงอ่ะ อ๋อ ไปอีกฝั่ง เอ้า โอ้โห ไม่ได้คิวเลย ไปอยู่ ไป เอานี้ละกัน ลากหัวง่าย
Good job.
Good job ดี ไปทางนี้ดีกว่า เหี้ยไม่ขึ้นหัว โอ้โห
Triple kill.
เก็บไปแล้ว นี่ ฟันแม่งเลย
Head there.
ไป คงไม่ได้เล่นตานี้เพื่อนเก็บหมด
Blood.
อยู่ไหนวะ แตกหนึ่งได้ตัวหนึ่งก็พอละ ได้ตัวหนึ่งก็พอใจ ไป รู้มากนะ รู้มากนะ เอ้า ไม่แตก โอ้โห
Triple kill.
คืออะไรครับเนี่ย โทรศัพท์เราไปมวยตัวมาแล้ว สองขวง ไป ไปไปไป ไปทางนี้ตรงๆเลยดีกว่า ไม่ต้องอ้อมไกล ไป
First blood.
อยู่ไหนวะ เฮ้ย ไหนอะ ไปจบ ไปอีกหนึ่ง โอ้ไม่ได้วะได้ตัวเดียว ไปเจอกันตาที่สอง โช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  ไป เฮ้ยรอบนี้มันน่าจะเป็นว่ะ รอบนี้มันน่าจะเป็นอยู่
First blood.
ไม่เจอตัวที่น่าเป็นเลย เห็นวะ เอาให้มันเคลียร์เองแล้วกัน เฮ้ย เป็นว่ะ ไหนวะ
Double kill.
ไหนอะ อยู่ไหนอะ อยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ย
Help me!
อยู่ไหนวะอุ้ย ฝั่งนี้
Double kill.
ปึ๊บ โชก อู้ไม่ได้วะ
Double kill.
มันไม่ขึ้นหัว เออรอบนี้เป็นก็น่าอยู่ ให้มันตึงมือหน่อย พูดไปงั้นแหละ แต่เราโคบตัวหลังให้ โคบตัวหลังให้ ไป เอา ต้องหามุมอยู่ เฮ้ยเรายืนกว้างไปเพราะวะ เฮ้ย ไอ้มาด้านหลัง
First blood.
เราเล่นอะไรวะ แพ้ตอนนี้แพ้
Double kill.
เก่งยังวะ เจอกันใหม่หน่อยมาดิ มาทางนี้ จริงจังหน่อย นี่เจอแล้วหนึ่งตัว
Help me! Help me!
เฮ้ย
First blood.
ทำไมยิงไม่ติดอ่ะ เป็นไปได้ไงวะ อ๋อ มาสองตัว
Triple kill.
เก่งจังวะ ไป ต้องพลิกได้ดิ
Head there.
เฮ้ย ไป เฮ้ย รู้อยู่แถวนี้
Help me!
First blood.
แถวนี้ โอ้
Triple kill.
ไม่ได้ จริงจังหน่อย จริงจังหน่อย มาดี มาดี เล่นอีก20 นาทีเดี๋ยวไปละ เฮ้ย ทำไมมันไม่ขึ้นหัว งานสนามพืช ไปไหน ตัว
First blood.
ไป ไล่ฟัน ไอ้แดงมันเป็นนักสู้
Double kill.
ไป ลืมซื้อปืน เริ่มรั่วแล้ว เราใจร้อนไปนิด อู้ ไปจบหนึ่ง
First blood.
เหลืออีก เอ้าโอ้ไม่แตก
Double kill.
ไป ไปตาต่อไป มา เสียงอะไร เอาลูกซองเราต้องเป็นระยะประชิด ไป ไป โป๊กหนึ่ง ไปแตกสอง ไป
First blood.
ไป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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โดดลงซ้าย ไป
Triple kill.
ชนะ โอ้ย เอาระเบิดมาอันหนึ่งเผื่อมันตั้ง ไอวอล ไป ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่ง ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่ง จ้าเอไม่มีใครอยู่ ไปไหนวะ ต้องเดินตรงมาทางนี้ดิ นี่ ปึ๊บปึ๊บ แตก อ้าวโอ้โห เป็นไปได้ไม่แตก
First blood.
ยิงกันเละ ยิงกันเละโอ้ยยิงตีนตาย ยิงตีนตาย ยิงตีนตาย
Double kill.
ไป เป็นไง
Triple kill.
เก็บสี่ไป เล่นอีกครั้ง ไป เป็นไหม รอบนี้อาจเจอคนเป็น นั่นไงว่าละ
Help me!
อุ้ยโอ้ เป็นว่า
First blood.
อู้เป็นว่าแล้ว เราไม่ถนัดพก ปืนนี่แก เลยอย่างน้อยอันนี้มันก็มี อันนี้ให้เราโปกไกลๆ เอาสิ ไป ไอ้ skill นั้นว่า skill อะไรวะเพิ่งกลับมาเล่นก็เลยไม่รู้ โอ้มาคู่เลยเฮียไอเวน
Help me!
มีตัวมา โอ้
Double kill.
แบกด้วยนะเพื่อน แบก
Help me!
Ace!
เอออันนี้พอคุย ซื้อมาทำไมวะเนี่ย ไป ขึ้นบนชัวร์ เอ้ย ไม่น่ามาทางนี้เลย ปึ๊บปึ๊บ ไอ้หลังว่าแล้ว
First blood.
Help me!
อ้าวดูสิ
Help me!
อ้าวไม่รอด
Help me!
เอ้ย1-1ว่ะ
Thanks.
เอาดี แบกหน่อย เฮ้ยเอาวะ
Double kill.
บนซ้ายเออ อ๋อมันมีเกาะ
Triple kill.
มันใช้ skill อะไรวะต้องไปดูใหม่มาแล้ว อีพี่หน้าต้องใช้ skill ใหม่มาแล้วไป
Resources here.
สุดเซนเฮม
Thanks. Need equipment. Thanks.
มา ปึ๊บปึ๊บมันขึ้นมาทางนี้ชัวร์ อุ้ย มันยิงทางไหนอะ
First blood.
โอ้ เล่นอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเอาวะ ล้างล้างล้าง ล้าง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 นั่นไง เฮ้ย
Double kill.
มันยิงทางไหนอะ มาได้ไง มาได้ไง เฮ้ยนั่นไงเอาดิเพื่อน เรียบร้อยเก็บหมด
Kill.
ไป กูขึ้นมาทำไมทำเพื่ออะไร ขึ้นบนขึ้นบน ไป มันขึ้นซ้าย ดูฝั่งนี้ จะมีคนขึ้นมาไหม ทางนี้เจ็บฝั่งนี้ก็ต้องโดน มีมา มาทำไม นั่นไง มาทางนี้
Help me!
ไป เฮ้ย
First blood.
ไอ สัตว์ยังหนา ยังหนาหนาเกิน ไป
Thanks.
อุ้ยมาแล้วว่ะเครื่องเริ่มติดแล้ว ระเบิดก็สำคัญ พีเค ไป เราซับหลังให้ดีกว่า มึงขึ้นมาทำไม ไอ้เวน
First blood.
มาทางนี้วะ
Help me! Good job.
ขึ้นมา
Help me!
Thanks.
เฮ้ย เอาดิตัวเดียวตัวเดียวหลังนี้หลังนี้ยิง ยิง อูตึงว่ะ เราลืม ว่ะ3-3มาเฮ้ย พลิกล็อก ไปสไน โคบตัวไกล โคบมาหลายตาไม่ได้สักตา อยู่นู่นหมด มีตัวนึงเจ็บนะ
First blood.
ไม่โดนวะ กูยิงใคร โดนนัดหนึ่ง โคบให้
Help me!
ไป
Help me! Help me!
ไปด้วยไปด้วย
Help me!
อยู่นี่ใช่ไหม อยู่ไหนวะ ตัวนึงอ่ะ
Help me! Help me!
Double kill.
โอ้
Double kill.
โอ้โห โอ้หนาจังวะหนาจังวะไปเลย เชียตาสุดท้ายแล้วเราเล่นมาครึ่งชั่วโมงละ ไปละเดี๋ยวคลิปมันยาวไปเดี๋ยวตัดต่อยากฝากติดตาม part ต่อไปด้วย ดูซิภายในกี่ EP เราจะขึ้นแรงแดงไปละบาย